สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงวิธีการในการที่จะติดตั้งโปรแกรมนะครับซอฟต์แวร์ต่างๆใน Ubuntu Linux นะครับ ซึ่งมีทั้งติดตั้งลงไปในเครื่องนะครับแล้วก็สามารถเรียกใช้โดยที่เราไม่ต้องติดตั้งก็ได้นะครับ วิธีการก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะครับ ตามไปดูกันเลยนะครับ วิธีการแรกนะครับก็คือเราเข้ามาที่ Ubuntu Software Store นะครับ ตัวนี้นะครับตัวที่เป็นสีส้มๆเนี่ยนะครับ Ubuntu Software นะฮะ เมื่อเราเปิดขึ้นมาจะเจอหน้านี้นะครับ ใครที่ยังเพิ่งเปิดครั้งแรกก็อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันต้องเรียกฐานข้อมูลของซอฟต์แวร์ขึ้นมานะครับ ถ้าใครที่เปิดขึ้นมาหลายๆ ครั้งแล้วก็จะเร็วขึ้นนะฮะ ตัวนี้ก็จะมีลักษณะว่าเป็นคล้ายๆกับ App Store ของ Apple นะครับ หรือว่า Play Store ของ Android นะครับ ตัวนี้ก็จะมีแยกเป็นหมวดหมู่ให้นะครับ ว่าแต่ละหมวดหมู่เนี่ยมันจะมีซอฟต์แวร์ตัวไหนบ้างที่เราต้องการนะครับ ทีนี้สมมติว่าเราต้องการจะลงอะไรสักตัวหนึ่งในนี้นะครับ เราก็เข้ามาเลือกดูได้นะฮะสมมติว่าผมจะลงโปรแกรมตัวนี้นะครับ โปรแกรม Color Paint นะครับ เป็นคล้ายๆโปรแกรม Paint นะครับใน Windows นะครับพอเราเลือกเข้ามาปุ๊บ เราก็สามารถที่จะกด install แบบนี้ได้เลยนะครับ มันถาม password ก็ใส่ไป มันก็จะทำการดาวน์โหลดและติดตั้งให้เราเรียบร้อยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรให้เหนื่อยใจนะครับแล้วถ้าสมมติว่ามันมีหลาย channel อย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถที่จะเลือกเวอร์ชันก่อนได้นะครับ ว่าเราจะเอาเวอร์ชันไหนนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยเวอร์ชันที่มันเลือกให้โดย default มันจะเป็น latest stable นะครับ ก็คือเป็นเวอร์ชันล่าสุด แล้วก็เป็นเวอร์ชันที่มีความเสถียรนะครับ ซึ่งเราก็สามารถคลิกดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะฮะ ก็รอมันจนติดตั้งเสร็จนะครับเมื่อมันติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นให้ว่าเราจะ remove มันออกไหมนะครับ อันนี้คือติดตั้งเสร็จแล้วนะฮะ แล้วก็ขึ้น permission นะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะอนุญาตให้มันทำอะไรได้บ้างนะครับ แต่โดยปกติแล้วถ้าดาวน์โหลดมาจากไอตัว Software Store ตัวนี้ก็จะปลอดภัยนะครับ สามารถใช้ได้โดยที่ไม่ต้องกลัวกังวลอะไร ในกรณีที่เราทราบชื่อแอปมาก่อนหน้าแล้วนะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องเข้าไปเลือกนะครับ เราก็พิมพ์ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์ search หาได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการในการที่จะติดตั้งโปรแกรมจากตัว Software Store นะฮะ วิธีการต่อไปนะครับ สมมติว่า เราจะติดตั้ง Google Chrome นะครับ เราคลิกไปที่เว็บ Google Chrome นะฮะ google.com แล้วก็ Chrome ตัวนี้นะครับ search หาเอานะฮะ แล้วทีนี้เราก็ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาให้เลือก 2 อันนะครับ ก็คือให้เลือก มันรู้นะฮะว่าเราเป็น Linux นะครับ เพราะฉะนั้น Linux เนี่ยก็มี 2 อันให้เลือกอีกนะครับ ถ้าเราเป็น Debian หรือ Ubuntu นะครับ อย่างตอนนี้ใช้ Ubuntu เนี่ย เราก็จะใช้นามสกุลที่เป็น .deb ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเราใช้ตัว Red Hat นะครับ Fedora พวกนี้ก็จะเป็น .rpm นะฮะ ซึ่งตอนนี้เราเป็น Ubuntu เราก็เลือกคลิกข้างบนนี้นะครับ แล้วก็ accept and install นะครับ มันก็จะทำการดาวน์โหลดไฟล์ติดตั้งมาให้เราแบบนี้นะครับ พอดาวน์โหลดมาเรียบร้อยนะฮะ เราก็คลิกมันขึ้นมาแล้วมันคลิกขึ้นมานะครับ มันก็จะมาเปิดใน Ubuntu Software Store ตรงนี้นะครับปึ๊บ แต่ตอนนี้ในเครื่องนี้ก็คือติดตั้ง Google Chrome ไว้แล้วเรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้มันก็เลยขึ้นมาให้เหลือแค่ remove นะครับ ซึ่งเราก็จะไม่ remove เนาะ แต่ว่าถ้าใครยังไม่ได้ติดตั้งนะครับทำแบบนี้เสร็จแล้วมันก็จะขึ้น install มาให้ตรงนี้นะฮะก็กด install เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ก็จะง่ายๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยววิธีการต่อไปนะครับ จะเป็นการเปิดไฟล์ขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องติดตั้งนะครับ ตัวนี้เราจะใช้ตัว App Image นะครับ ซึ่งบางโปรแกรมนะครับก็จะให้ดาวน์โหลดมาเป็น App Image นะฮะ อย่างตัวนี้นะครับ Krita นะครับ คลิกเข้าไปครับ Krita เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการวาดรูปนะครับ ก็จะวาดรูปออกมาเป็นพวก digital art ได้สวยงามมากนะครับ เราก็เลือกตัวนี้นะครับ Get Krita Now นะครับ ใช้ได้ทั้งบน Windows Mac แล้วก็ Linux นะฮะเราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดตัวนี้มาได้เลยนะครับ คลิกแล้วก็ดาวน์โหลดมานะครับ มันก็จะให้เราเซฟไว้ พอดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ เราก็จะได้ไฟล์ตัวนี้นะครับ Krita นะฮะ วิธีการที่จะเปิดไฟล์ตัวนี้นะครับ เราดับเบิลคลิกมันก็จะไม่ให้ทำอะไรนะครับ จะ search in software หรืออะไรเงี้ย ซึ่งไม่ make sense นะครับ ใช้ไม่ได้นะครับ เราจะคลิกขวา ตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรนะครับ วิธีการนะครับ ถ้าเราเจอนามสกุลที่เป็น app image อย่างเงี้ยนะครับ เราคลิกขวาครับ เราก็เลือก property ครับ แล้วก็มาที่แท็บที่ชื่อ permission ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกตรง execute ติ๊กถูกตรงนี้นะครับ allow นะครับ ให้มัน execute เป็นไฟล์โปรแกรมได้นะครับ แล้วก็ปิดไปนะฮะ ทีนี้เราก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาได้เลยนะครับ ตัว Krita ก็จะรันขึ้นมาโดยที่มันไม่ติดตั้งในเครื่องเรานะครับ มันก็รันโปรแกรมจาก App Image แบบนี้นะฮะ ซอฟต์แวร์อีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นเกมนะครับ Super Tux Kart ตัวนี้นะฮะ สามารถไปดาวน์โหลดมาได้นะครับ ดาวน์โหลดมามันก็จะเป็นไฟล์ที่เป็นไฟล์ zip นะฮะ แล้วก็เราก็มาแตก zip ออก มันจะได้เป็นโฟลเดอร์แบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ Tux Kart เป็นโปรแกรมแข่งรถนะครับ เป็นเกม นามสกุลมันจะเป็น rungame.sh อย่างนี้นะครับ วิธีการในการใช้งาน rungame.sh นะครับ เราดับเบิลคลิกอย่างนี้มันจะไม่เปิดให้นะครับ มันจะเปิดเป็น text file แบบนี้นะฮะ ซึ่งก็ไม่รู้จะใช้ยังไงนะครับ วิธีการนะครับ เราก็มาที่ในโฟลเดอร์ของมันนะฮะ อยู่ข้างๆ rungame.sh ตรงนี้นะครับ เราก็ทำการคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก Open in Terminal นะครับ เปิดหน้าต่าง Terminal ขึ้นมานะครับ วิธีการเรียกใช้โปรแกรมนะครับ ให้พิมพ์ว่า sh เฉยๆ แค่นี้นะครับ ไม่ต้องจุดนะครับ แล้วก็เว้นวรรคนะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อไฟล์ที่เราจะรันนะครับ run_game.sh นะครับ พิมพ์แค่นี้นะครับ แล้วก็ enter นะครับ มันก็ทำการโหลดเกมขึ้นมาให้เราแบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้เป็นโปรแกรมแข่งรถนะครับ เกมสนุกสนานนะครับ สามารถที่จะเลือกตัวละครได้มากมายนะฮะ แข่งเป็นออฟไลน์ก็ได้ออนไลน์ก็ได้ ลองไปโหลดกันดูนะครับ ใช้ได้ทั้ง Windows Mac แล้วก็ Linux นะฮะ Super Tux Kart นี่นะ search หาได้เลย
ครับแล้วทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการนะที่จะรันซอฟต์แวร์บน Ubuntu นะครับไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งซอฟต์แวร์ด้วยการรันจากโปรแกรมที่เป็น standalone นะครับก็คือไม่ต้องติดตั้งลงบนเครื่องของเรานั่นเอง นอกจากนี้อาจจะมีวิธีการอย่างอื่น และไฟล์รูปแบบอื่นนะครับ ซึ่งปกติแล้วตามเว็บที่เขาให้เราดาวน์โหลด ซอฟต์แวร์ของเขามาเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการแนะนำในการที่ติดตั้งนะครับ เราก็อ่านแล้วก็ทำตามขั้นตอนที่เขาแนะนำได้เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ รบกวนช่วยกดติดตามกดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ